เพชร สหรัตน์อดีตสามีตั๊กแตนชลดาโผล่คอมเมนต์จ๊ะหลังโพสต์บอกรักเอม เพชร สหรัตน์อดีตสามีตั๊กแตนชลดาโผล่คอมเมนต์จ๊ะหลังโพสต์บอกรักเอม ยังเป็นประเด็นร้อนสุดๆในวงการลูกทุ่งตอนนี้กับกรณีของนักร้องลูกทุ่งสาวตั๊กแตนชลดา โพสต์ฟาดเดือดถึงกระเทยเพื่อนรักนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งที่เข้าข้างเพื่อนแบบหลับหูหลับตา ไม่สนว่าเพื่อนจะผิดหรือถูกและยังด่าอีกฝั่งลับหลังสนุกปาก จนหลายคนคาดเดาว่าน่าจะหมายถึงคู่เพื่อนรักอย่างนักร้องลูกทุ่งสาวรุ่นน้องจ๊ะนงผณีมหาดไทยและ พิธีกรดังเอมวิทวัฒน์รัตนบุญบารมีกระทั่งเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักหลังจากนั้นจ๊ะนงผณีและเอมวิทวัฒน์ก็ได้ออกมาตอบโต้ พร้อมทั้งไลฟ์สดชี้แจงถึงประเด็นที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งบอกว่าถ้าเกลียดกันต้องไม่พูดกันต่อจากนี้จะไม่ยุ่งเลยและจะไม่ไหว้ หลังจากนั้นตั๊กแตนชลดาก็ออกมาไลฟ์สดโต้กลับเช่นกัน อีกทั้งยังฟาดกลับว่าอีกฝ่ายไม่เคยไหว้อยู่แล้วเชิญเกลียดได้ตามสบาย กลายเป็นศึกเกาเหลาวงการลูกทุ่งไปแล้วเรียบร้อยเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดจ๊ะนงผณีก็โพสต์ภาพไลน์แชทที่คุยกับเอมโดยต่างฝ่ายต่างบอกรักกัน พร้อมทั้งเขียนข้อความว่าคำว่ารักมันเป็นคำที่พูดยากสำหรับพวกเรา แต่ทุกครั้งที่พูดมันคือสิ่งที่บ่งบอกว่าพร้อมเคียงข้างกันเสมอทุกเรื่องทุกเหตุการณ์จะทำให้คุณรู้จักใจคนนอกจากนี้ยังเขียนข้อความเพิ่มเติมในคอมเมนต์ว่าจ๊ะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ ขอบคุณจากใจจริงๆวันนี้รู้สึกได้รับพลังบวกสุดๆอีกทั้งจ๊ะยังแท็กไปหาเฟซบุ๊กของพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังและเขียนข้อความว่าปิมราดาพรเบญจาวัฒนแพทย์อีกบพวกกูขอบคุณมึงด้วยนะ ซึ่งพิมรี่พายก็ตอบกลับว่ารักและใส่อีโมจิหัวใจด้วย อย่างไรก็ตามโพสต์ดังกล่าวมีทั้งคนในวงการบันเทิงและวงการเพลงลูกทุ่งเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ อีกทั้งยังมีแฟนๆให้กำลังใจนับพันข้อความด้านนักร้องลูกทุ่งดังเพชร สหรัตน์อดีตสามีของตั๊กแตน ชลดาเข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิชูสองนิ้วให้ด้วย